ไข่เจียวพี่น้อง ทอดไข่เจียว ทอดไข่เจียวก่อนนะคะ จะทำการผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่ใส่ไข่เจียว ใส่ผัก ทอดไข่เจียวหอมๆก่อนนะคะทุกคน ทอดให้กรอบๆสักหน่อยนึง ทอดกรอบเสร็จแล้วค่อยตักขึ้น ต่อไปจะเป็นทำการผัดหมี่ ใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ ใส่กระเทียมลงไปให้หอมๆ กลิ่นกระเทียมเริ่มหอมแล้ว
ผัดหมี่
ผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่
โอ้เส้นหมี่เรา เหลืองอ่ำๆเอ้ย ผัดหมี่ผัดหมี่
เรื่องอำ
ผัดหมี่เหลือง
เสร็จแล้วก็จะเอาผักลงไปผัดก่อนนะคะ ให้ผักสุกค่ะ ใส่กะหล่ำปลีกับผักกวางตุ้งสักหน่อยนะคะ ผัก ผัดให้ผัก สุกนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยเอาหมี่ลงไปผัด ไม่ต้องใส่ผักเยอะ หอมๆไหมคะทุกคน ผักสุกแล้วก็จะเอาหมี่ลงไปนะคะ เสียงดังในเด้อพี่น้อง เพิ่นพากันซ่อมแซมบ้าน ก็จะผัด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 หมี่ค่ะ น่ากินบ่ทุกคน ผักเริ่มจะนิ่มแล้วนะคะทุกคน อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ผัดธรรมดาแล้วนี่แหละค่ะ ใครหิวก็แวะมาบ้านลุงสาร เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ที่เราเจียวไว้ลงไปคลุก กับเส้นหมี่นะคะ จะได้หอมหอม หอมหอมพี่น้อง ผัดหมี่ น่าทานไหมคะทุกคน อาหารเที่ยงนะคะ กินผัดหมี่ด้วยกันเด้อ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ น่าทานน่าทานมากๆเลย สีสันก็อยู่ประมาณนี้ละค่ะ สุกแล้วนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลย
ผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่
ผัดหมี่ใช่ไหม
สุกยัง
สุกแล้ว
โอ้ย
น่าทานมากเลยนะเนี่ย แล้ว